สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาตำหมากแตงเด้อ <laughs> นี่ พริกเด้อจ้า ใส่ 2 เม็ดเนาะ <laughs> ย้านเผ็ด 2 เม็ดนะจ้า แล้วก็สิมีหมากนาวเนาะ แล้วก็สิมีน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลจ้ะ แล้วก็มะเขือเทศ <laughs> นี่ล่ะจ้า แตงเด้อจ้า เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งเด้อ <laughs> โอ้ย ย้านแน่ <laughs> บ่ค่อยได้ตำ <laughs> ย้านกระเด็นนะคะ แป๊บนึงเด้อ ตำตามนะคะ พริก 2 เม็ดพอ ที่บ่ได้ใส่กระเทียมเด้อ ตำเสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องจ้ะ มะเขือเทศลงไป แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อน ปลาร้า 1 ช้อน แป๊บนึงนะจ๊ะ <laughs> ปลาร้า ลองดู 1 ช้อน 2 ช้อนนิดๆ แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ ลองเบิ่งเด้อ สิแซ่บบ่ <laughs> คิดว่าจะแซ่บอยู่ <laughs> บ่ตำหลายดอก ตอนนี้อยู่คนเดียว นายไม่อยู่ แป๊บนึงนะคะ ตั้งใจหลายหลาย ตำหมากแตง เป็นอย่างไร โอ้ย เดี๋ยวโชว์ให้ดู หน้าตาและกลิ่น <laughs> ดูสิเผ็ดด้วยค่ะ แป๊บนึง ชิม ชิมเลย คิดว่าน้ำปลานิดนึงจ้ะ โอ้ย นิดนึง น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ คนๆ ดีขึ้น ชิมสักหน่อย ปล่อยน้ำตาลอีกนิดนึง โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะ <laughs> โอเค แซ่บแล้ว เดี๋ยวให้ดู เฮ้ย นี่จ้า นิดนึงนะคะ นี่ น่ากินมาก